ไม่ ครูอะ หนูคิดถึงค่ะ หนูจะตั้งใจเรียนนะคะ
พุงแตกแลกยิ้มครั้งที่ 13 นะครับ เราเดินทางมา ต้องบอกว่าไกลพอสมควรนะฮะจากหัวหินมาเนี่ยมาที่บ้านป่าหมากเนี่ยโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบ3 ชั่วโมงระยะทางเนี่ยแค่100 กิโลเท่านั้นจากหัวหินนะ ทำไม ถึงใช้เวลานานเพราะว่าที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเข้ายากนะฮะเข้ายากแล้วก็ทุรกันดารในบางช่วงนะครับถนนดีบ้างไม่ดีบ้างนะฮะ วันนี้ผมก็รับหน้าที่ทอดไก่ นะครับตั้งแต่มาเนี่ยมาถึงก็ทอดเลยแล้วก็เด็กที่เนี่ยก็มีประมาณเกือบ200 คนนะครับถามว่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยทำไมมาอยู่ตรงแถวเนี้ยบ้านป่าหมากเนี่ยอยู่ติดชายแดนนะ อยู่ที่อำเภอ300 ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอ300 ยอดเนี่ยไม่ได้อยู่ฝั่งทะเลนะครับเป็นฝั่งเดียวกับทางภูเขาเทือกเขาตะนาวศรี กว่าจะเข้ามาถึง สุดๆทุรกันดารจริงๆนะฮะ โรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดนทำไมต้องตั้งอยู่ที่นี่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเพราะว่าตชด.เนี่ยตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเขาเป็นเหมือนกันชนนะครับเขามีกฎหมายสัญญาเจนีวาอยู่ว่า กองทหารเนี่ยไม่สามารถเข้ามาตั้งชิดชายแดนได้25 กิโล นะครับเขามีระยะล่นเข้าไปอยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยนะครับเขาก็จะมี ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยอยู่ในระยะที่เป็นกันชน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีพวกชนเผ่าต่างๆที่อยู่ตามชายแดนเนี่ยก็จะเป็น คนกะเหรี่ยงปากยอก็คือเผ่าเดียวกันนั่นแหละอยู่ตามแนวเทือกเขาตะนาวศรีเนี่ยตชด.เขาก็เลยตั้งโรงเรียนเพื่อมาให้ความรู้กับเด็กๆเหล่านี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นสัญชาติไทยนะฮะคือต้องบอกว่าเขาก็อยู่ในฝั่งไทยเหมือนกันนะครับเราก็ต้องให้ความรู้เขาถึงแม้ว่ามันจะไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าแต่ที่นี่ยังมีโซลาร์เซลล์เขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์เท่านั้น แล้วก็ที่นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนของรัฐบาลแต่ ที่นี่นะครับต้องบอกว่าเขาได้งบประมาณในการเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆเนี่ยมื้อละ20 บาทต่อคน ถามว่า20 บาทต่อคนก็ผมได้ฟังจากคุณครูหลายๆคนนะหลายๆท่านเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ผัก20 บาทต่อคนน่ะก็จะมีแต่ผักมีแต่ไก่มีแต่เรื่องต้มเรื่องผัดนิดๆหน่อยๆคือไม่ได้มี อาหาร ที่ดีๆเข้ามาให้พวกเขาเพราะว่าด้วยหนทางที่มันลำบากอ่ะต้องบอกว่าลำบากอ่ะรถที่มาได้ รถเก๋งก็ไม่แนะนำให้เข้ามาก็ได้เป็นรถ SUV รถอเนกประสงค์พวกรถกระบะยกสูงอะไรเงี้ยเข้ามาได้ระหว่างทางที่ผมเข้ามาเนี่ยผมนึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่งเมื่อ4 ปีก่อนผมทำโครงการกระดานดำนะครับตอนทำคลิปหม่อมถนัดแดกใหม่ๆก็ทำโครงการกระดานดำก็นำสิ่งของเนี่ยพวกเครื่องใช้เครื่องเรียน ตอนนั้นยังไม่ได้ทำพุงแตกแลกยิ้มนะก็เข้าไปเนี่ยที่ลำบากลำบากเนี่ยทั้งอมก๋อยก็ไป ที่ทางด่านช้างสุพรรณบุรีก็ไป บางทีเดินทางกันทีเป็นครึ่งวันเพราะถนนหนทางมันไม่ดี แต่ที่เลิกทำไปเนี่ยเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ย ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงไม่รับเงินบริจาคผมจะเท้าความให้ฟังเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมรับเงินบริจาคมาแล้วผมก็ไปทำผมทำจริงๆจังๆนะผมไม่ได้ทำเล่นๆ แต่ก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ เขาเรียกว่าอะไร ทำลาย เจตนาดีๆของผม โดยกล่าวหาว่าผมเนี่ยเอาเงินบริจาคไปใช้ส่วนตัว อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ผมเจอมาแล้วเมื่อ4 ปีก่อน ไม่เป็นไรในเมื่อเขาถามผมก็ชี้แจงหมด ทุกบาททุกสตางค์ไปไหนมาไหนไปหมด ไปถึงมือเด็กๆหมดทุกบาทแม้กระทั่งสลึงเดียวผมก็ไม่เคยรับเอามาเป็นของสมบัติส่วนตัว นะครับผมเอาไปบริจาคหมดผมก็เอาไปชี้แจงพอชี้แจงเสร็จก็ความรู้สึกมันเสียไปแล้ว นะครับความรู้สึกมันเสียไป ก็เลยทำให้ผมเนี่ย เลิกล้มโครงการกระดานดำไป นะครับ ก็ไม่ได้ทำต่อหลังจากที่ทำไปประมาณ3 ครั้งมั้ง2 ถึง 3 ครั้งอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ3 ครั้ง นะครับแล้วผมก็มาทำ ช่วยเหลือน้ำท่วมที่น้ำท่วมใหญ่เลยแถบอยุธยาสิงห์บุรีชัยนาทพิจิตรผมไปช่วยหมดตอนนั้นก็รับเงินบริจาคมาแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมโพสต์ชี้แจงหมดทุกบาททุกสตางค์ก็ยังเกิดปัญหาอีก ถุงเขาเรียกถุงยางชีพที่ผมทำไปเนี่ย เอาไปบริจาคเนี่ย ก็มีคนมาช่วยขนอะถุงหาย ทำไป 2,000 กว่าใบถุงหายไป500 ใบ บางสิ่งบางอย่างมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบ เราไม่ยุ่งกับใครดีกว่า ตัดปัญหา ก็เลยมาทำโครงการพุงแตกแลกยิ้ม 2 ปีแล้วนะฮะที่ทำมาก็ตั้งใจว่า จะทำอาหารเพื่อแลกกับรอยยิ้มของน้องๆโดยใช้ทุนของร้านข้าวแกงถนัดแดกกำไร ที่ได้มาจากการขายข้าวแกงผมก็จะเอามาทำตรงเนี้ย แล้วก็ไม่ได้รับบริจาคนะครับต้องขอโทษด้วยเพราะมีหลายคนถามเยอะมากว่าทำไมผมไม่รับบริจาคต้องขอโทษจริงๆผมไม่อยากให้มันเกิดมีเรื่องแบบนี้ที่มันแบบทำให้ผมรู้สึกสะเทือนใจ ทุกวันนี้ก็ยังมีคนบอกว่าผมสร้างภาพที่ทำอยู่เนี่ย ถ้าสร้างภาพมันไม่ทำถึง13 ครั้งหรอกครั้ง2 ครั้งก็เลิกแล้วไม่จำเป็น แล้วก็จะทำอีกนานด้วยผมไม่ได้ต้องการชื่อเสียงแล้วกูมีแต่ชื่อเสียชื่อเสียงก็มีชื่อเสียก็มี ไม่จำเป็นที่ต้องมาสร้างภาพอะที่ทำทุกวันนี้ทำเพราะอะไรหนึ่งทำแล้วมันมีความสุขเห็นเด็กๆเขาได้กินอาหารที่เขาแบบกินอยู่เป็นประจำเนี่ยก็อย่างที่บอกอะ20 บาทอะมันจะไปพออะไรถูกไหมครับต้นทุนอาหารสมัยนี้วัตถุดิบก็ราคาสูงละเราก็แค่มาแบ่งเบาภาระของโรงเรียนแล้วก็ทำให้น้องๆได้มีอาหาร ดีๆได้เปลี่ยนแปลงบ้าง ก็ได้มาเลี้ยงอาหารนักเรียนได้มาเลี้ยงอาหารคุณครูที่เขาก็ทุ่มเททำงานเสียสละมาอยู่แดนไกลเนี่ยบางคนเนี่ยอยู่เชียงรายนะตำรวจตระเวนชายแดนที่เนี่ยแต่ต้องมาประจำที่เนี่ยเขาก็ต้องมาสอนเด็กอยู่เนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างก็อยากจะบอกว่า มันเป็นความสุขแล้วก็อยากให้หลายๆคนที่ได้ดูคลิปเหล่านี้เห็นแล้วก็ทำตามไม่ต้อง มาบริจาคให้ผม ไม่ต้องมาช่วยผม ผมหาทางเองได้แม้ว่าปีนี้ร้านข้าวแกงถนัดแดกอาจจะไม่มีกำไรขาดทุนเพราะว่าเราเกิดสถานการณ์โควิดมา ปิดหลายเดือนเงินเดือนพนักงานผมก็จ่าย เต็มไม่ได้มีหักเขาก็ดูแลเขาแต่รายรับน้อยลงขาดทุนฮะปีนี้ขาดทุนแต่ผมก็จะไม่เลิกทำ สิ่งเหล่านี้เพราะว่าผมทำแล้วผมมีความสุขแล้วก็อยากให้คนที่ได้ดูได้มาทำตามแล้วคุณก็จะได้เห็น ว่าพวกเขามีความสุขแค่ไหนและรอยยิ้มที่ได้มา มันรู้สึกดีแค่ไหนแม้กระทั่งวันนี้เราจะเดินทางมาไกล มันลำบากนะแต่ผมก็ไม่ได้ท้อผมก็จะไปอีกแล้วก็จะไปอีกวันหนึ่งถ้าไม่มีผมอยู่ร้านข้าวแกงถนัดแดกโครงการนี้ก็จะต้องเดินต่อไปนะครับเพราะผมไม่ได้ทำเป็นการส่วนตัวผมก็ชวนน้องๆที่ร้านพนักงานที่ร้านก็แลกเปลี่ยนกันมาวนเวียนกันมาเพื่อที่จะมาทำโครงการนี้เพื่อให้เขาได้ซึมซับสิ่งที่ผมได้เริ่มไว้ หรือหลายๆคนก็เคยมาแบบนี้ก็จะรู้สึกแบบผมอะว่ารู้สึกอิ่มใจรู้สึกมีความสุข กับเรื่องแบบนี้ ก็ ครั้งต่อไปก็ อยากให้ผมไปที่ไหนก็แนะนำมาที่ inbox นะครับแฟนเพจหม่อมถนัดแดกหรือว่า IG หม่อมถนัดแดกก็ได้นะครับก็ ผมก็จะพยายามไปให้ได้ทุกที่อย่างที่ร้องขอมาแล้วกันนะครับก็อยากให้ทุกคนมีมนุษยธรรมนะฮะคือธรรมที่มนุษย์พึงมีให้ต่อกันการที่เราแบ่งปันแค่อาหารหนึ่งมื้อแต่ทำให้เขามีความสุขไป1วันหรือ1ปีที่เขาจะนึกถึงเราแต่เราคนที่ให้เรามีความรู้สึกที่ดีกว่า เพราะเราจะเก็บมันไว้ตลอดไปครับสวัสดีครับ
ปัจจุบันมีครูตำรวจตระเวนชายแดน 6 นายนะครับครูเด็กเล็กนะครับจำนวน 2 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 นะครับจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 162 คนนะครับเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงปากกยอนะครับซึ่งมีฐานะยากจน ก็ครอบครัวหนึ่งก็จะมีลูกเยอะลูกก็อย่างน้อยก็5-10 คน เมื่อรู้ว่าท้องเนี่ยเราก็จะต้องไปดูแลตั้งแต่รู้ว่าตั้งครรภ์จนถึงคลอด หลังจากคลอดเราก็ดูแลจนถึงเข้าเรียนชั้นประถมศึกษา
ก็ดีใจครับ ที่ทาง พี่หม่อมถนัดแดกนะครับเข้ามานะครับ เติมความสุขให้กับน้องๆนะครับทำให้น้องๆได้อิ่มใจนะครับอิ่มท้องนะครับทำให้คนภายนอกนะครับได้รู้จักโรงเรียนตชด.บ้านป่าหมากมากยิ่งขึ้น
ก็ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่านเลยเนาะขอบคุณพี่หม่อมที่ได้มาร่วมกันช่วยกันสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่านเลยแล้ว
ก็มีความประทับใจนะคะ ปกติถ้าทำบุญเนี่ยเราก็จะใช้ปัจจัยแต่อันนี้เราลงแรงด้วยแล้วก็เห็นน้องๆมีความสุขซึ่งพวกเขาได้รับอาหารอย่างนี้คิดว่าคงไม่มีบ่อยเท่าไหร่ละค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาเรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าเพราะการเดินทางเนี่ยค่อนข้างจะลำบากมากกว่าจะเข้ามาได้เนี่ยใช้เวลาเดินทางตั้ง3 ชั่วโมง ภูมิใจที่ได้ทำบุญกับหม่อมถนัดแดกด้วย
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 13 ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะเพราะแบบ เราทำมาอย่างเงี้ยตลอดมันรู้สึกดี ที่แบบเวลาเราทำอะไรให้ ใช่กับน้องๆที่เขารู้สึกเหมือนแบบเขาอิ่ม กินอิ่มเราก็แบบอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็แบบคุณครูที่นี่ก็แบบ ช่วย support เราดีมาก
น้องๆก็เห็นน้องกินอิ่ม แล้วก็เราก็ภูมิใจนะคะ
หายเหนื่อยหายเหนื่อยหายเหนื่อยเลยกับการเดินขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ร้านข้าวแกงถนัดแดก
ข้าวแกงถนัดแดก
ค่ะ
พุงแตกแลกยิ้ม
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมีจะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมแตกและดีกว่าแดกไม่เป็นจะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับแดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก